ได้อยู่
ต้นขั้วกองสลากมัน70
ได้
บาท 40 ตังค์มันขายต่อมาหลายทอดแล้วมันเป็นหวยชุดแล้วก็เลขสวยงาม
อืม
เลขสวยงามรับมาแพง
ถูกนะลุงนะ
รับมา5ใบ680เมื่อกี้ผมไปซื้อต่อมาเอากำไร20 บาทมันไม่พอก็เราขออีก50เป็น750 750
ถูกแน่นะใบเนี้ย
ถูก ไม่ถูกจริงก็ถูกแดงนี่แหละ
750
750 750
คนกันเอง800ได้ไหม
800
800ได้ไหม
800
ลดได้เปล่า800ได้ไหม
ลุงตู่ก็บอกว่า80 บาท ไม่มีต้นทุนมันสูง
อืม
ต้นทุนมันสูง
750แพง800ได้ไหม
เอาตังค์มาดิตังค์มา
ตัง
ตัง
นี่700ขาด50 บาท
สวยครับ สวย
แม่งรางวัลที่